สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Angel นะคะ ช่องที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านไพ่ทาโร่นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของคุณหรืออาจจะเป็นเรื่องราวของใครบนโลกนี้ก็ได้นะคะ โดยพี่แองจี้นางฟ้าใจดีคนนี้เองค่ะ ทุกคนล้วนมีความหวังมีความฝันนะคะ แล้วก็อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้มันเป็นประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นไปดังที่เราฝันไว้หรือคาดหวังไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะเป็น อยากจะมีเนี่ย มันจะเป็นไปตามความต้องการของเราหรือเปล่า วิธีการดูไพ่ครั้งนี้นะคะ แองจี้จะมีไพ่ด้วยกันทั้งหมด 8 ใบ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ ตอนแรกให้ทุกคนเลือกไพ่3ใบก่อน หลังจากนั้นคุณเอาคำตอบทั้ง3ใบนั้นมาประกอบเข้าด้วยกัน ถ้า3ใบนั้นคือ yes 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 ทั้ง3ใบเลย นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่พลังงานของความสำเร็จของคุณมันจะเกิดขึ้นนะคะ หรือถ้าเกิดมันเป็น yes yes no อะไรเงี้ยนะ ก็แสดงว่ายังมีความเป็นไปได้อยู่ อาจจะมีส่วนที่คุณต้องไปปรับปรุงหรือต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงว่าจะแก้ไขยังไงนะคะ เพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายที่คุณอยากจะได้ หรือถ้ามันเป็นแบบ yes อันเดียวแล้วมี no 2 อัน ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่ถึงแม้เปอร์เซ็นต์จะน้อย หรือสุดท้ายแล้วถ้าเกิดมันเป็น no ทั้ง3เอ่ยทั้ง3ใบเลยนะ คุณอาจจะต้องไปพิจารณานิดนึงนะว่า เอ๊ยยังไงดีไปประกอบกับหลักการและเหตุผลในชีวิตประจำวันคุณนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่ง ในส่วน part แรกนะคะ จะเป็น part ที่คุณให้คุณเลือกการ์ด3ใบ แต่หลังจากที่เมื่อคุณเลือกการ์ด3ใบ และเมื่อตอนที่แองจี้เฉลยเรียบร้อยแล้วนะคะ part ที่2จะเป็นคำแนะนำจากไพ่ เพราะฉะนั้นเมื่อใครเลือกการ์ดเสร็จแล้ว และแองจี้เฉลยการ์ดเสร็จแล้วว่าเป็นยังไง อย่าลืมกดไปดู part ที่2ของคลิปนี้นะคะ จะมีคำแนะนำดีๆจากไพ่แล้วลองฟังดูแล้วไปประกอบการตัดสินใจ โอเคไหม ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ นึกถึงสิ่งที่คุณอยากจะได้ อยากจะมี อยากจะเป็น หรืออยากจะทำอะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็เลือกไพ่มา3ใบนะ เลือกไพ่3ใบนะ เชิญเลยค่ะ ทุกคนคงจะเลือกไพ่3ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแองจี้จะมาเปิดไพ่ทีละใบนะคะ แล้วบอกว่ามัน yes หรือ no ความหมายก็คือคุณจะสมหวังหรือเปล่า โอเคนะ แต่อย่าลืมนะกติกาเราเลือกไพ่3ใบ แล้วเอาคำตอบมายืนยันกันนะคะว่าคุณจะได้ yes มากกว่าหรือได้ no โอเคนะ เอามาดูซิว่า เร็วๆนี้คุณจะสมหวังนะคะ กับสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้หรือเปล่านะคะ มาดูใบแรกนะคะ ใบแรกคุณได้อะไรเอ่ย โอ้ คุณได้ The Sun เลิศมาก ใครเลือกใบแรกนี่คือ yes ค่ะ โอเคไหม รับรองว่าคุณสมหวังแน่ๆนะคะ มาดูใบที่2นะคะ ใบที่2คุณได้ โอ้ คุณได้ Three of Swords มานะคะ ถ้าใครเลือกใบที่2นี่คือ no ไม่สมหวังนะคะ ใบที่3คุณได้ โอ้ คุณได้ Nine of Wands ใครเลือก Nine of Wands มานะคะ ใบนี้ยังไม่สมหวังนะ แล้วก็ใบที่4คุณได้ ว้าว คุณได้ Ace of Wands มานะคะ ใบนี้คือ yes ค่ะ คุณจะสมหวังนะคะ แล้วก็ ใบที่5คุณได้ Knight of Swords ถ้าใครได้ใบนี้มาแสดงว่าคุณจะยังไม่สมหวังนะ แล้วก็ใบที่6คุณได้ ว้าว คุณได้ The World ถ้าใครได้ใบนี้แล้วก็สมบูรณ์ perfect ว้าว มีทั้ง The World แล้วก็ The Sun อยู่ตรงนี้ มีใครได้ทั้ง The World The Sun ไหมอะถ้าใครได้ทั้ง The World ทั้ง The Sun นี่มันสุดยอดมากนะ เอามาดูใบที่7จ้ะ ใบที่7คุณได้ Eight of Cups นะคะ Eight of Cups ถ้าใครได้ใบนี้มานะคะ ดูทีท่าแล้วจะยังไม่สมหวังนะคะ สุดท้ายคือใบที่8ค่ะ คุณได้ ว้าว Ten of Cups สุดยอดมากเลย ใครได้ใบนี้คือสมหวังนะแองจี้อยากจะรู้จังเลย มีใครบ้างคะที่ได้เลือก3ใบแล้วได้ The Sun ได้ The World แล้วก็ได้ Ten of Cups ถ้าใครได้แบบนี้ แองจี้ช่วยคอมเมนต์ให้แองจี้หน่อย แองจี้อยากจะยินดีด้วยเลย คุณมือดีมาก แสดงว่าดวงดีมาก คุณสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ก็ไพ่ดี จริงๆไพ่นี้ดี ไพ่นี้ดี ไพ่นี้ดี แล้วก็ไพ่นี้ก็ดีนะ ก็จะมี4ใบนี้เหมือนกันนะคะ ที่จะผิดหวัง ก็ดูว่าเราได้อะไรนะคะ เลือกเสร็จแล้วอย่าลืมกดไปดูช่วงที่2นะคะ เดี๋ยวแองจี้จะมีคำแนะนำจากไพ่ เดี๋ยวเราไปดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ มาค่ะ เรามาฟังคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ คำแนะนำจากไพ่คุณก็ต้องเลือกเหมือนกันนะ เพราะเป็นดวงของคุณค่ะ ดวงของคุณคุณก็ต้องเลือกนะคะ คุณจะเลือกคำแนะนำจากไพ่กองที่1กองที่2กองที่3หรือว่ากองที่4เลือกได้เลยค่ะ มาค่ะเรามาดูกองที่1กันนะกองที่1ไม่ว่าคำตอบของคุณเมื่อกี้เนี้ยนะจะเป็นสมหวังหรือไม่สมหวังนะคะทีนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะว่าไพ่แนะนำว่าสำหรับคนที่สมหวังนะก็คือคุณต้องทำยังไงคุณถึงจะไปถึงการสมหวังในครั้งนั้นหรือถ้าใครที่ไม่สมหวังลองฟังคำแนะนำจากไพ่แล้วเอาไปปรับปรุงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้เพื่อให้ผลปลายทางมันอาจจะพลิกล็อกมาจากที่ไม่สมหวังแล้วเป็นสมหวังก็ได้นะคะลองดูคำแนะนำนะคะมาดูกันค่ะใบที่1คุณได้อะไรว้าวคุณได้ Six of Wands มานะแล้วคุณก็ได้ Two of Pentacles มานะคะแล้วคุณก็ได้ Nine of Wands มานะไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะสมหวังในงานครั้งนี้งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดีอะไรก็ดีนะคะสิ่งที่คุณจะต้องมีก็คือคุณจะต้องเป็นคนสู้ค่ะคุณเป็นคนสู้คุณต้องสู้คุณต้องอดทนและคุณต้องรู้จักจังหวะของมันคือหมายความว่าคุณต้องไม่ใช่แค่ใช้แรงอย่างเดียวค่ะแต่คุณต้องใช้สมองด้วยคือคุณต้องคิดด้วยกับมันว่าช่วงนี้จะต้องตึงช่วงนี้จะต้องผ่อนช่วงนี้จะต้องทำอย่างนี้ต้องเข้าใจสถานการณ์ต้องเข้าใจคนต้องเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำอยู่เนี่ยนะคะแล้วคุณต้องรู้จักผ่อนรู้จักตึงรู้จักประคองประมาณนี้นะหรือว่าในขณะเดียวกันอาจจะหมายความว่าคุณอาจจะต้องรู้จักการเขาเรียกว่าต้องหมุนเงินให้เป็นก็เป็นไปได้สำหรับบางคนที่เกี่ยวกับเรื่องภาวะการเงินอาจจะเป็นเรื่องของการหมุนเงินนะคะต้องหาเงินแล้วต้องหมุนเงินต้องขยันหาขยันหมุนอย่านั่งนิ่งๆนะคะอย่านั่งนิ่งๆอย่ารอให้เงินมาต้องไปแสวงหาแล้วต้องก็ไปทำมาคุณต้องลุยคุณต้องออกเดินทางคุณต้องทำคุณต้องอดทนและต้องสู้กับมันทางมันอาจจะไม่ได้ราบเรียบโรยด้วยกลีบกุหลาบแต่ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็เขาเรียกว่าบรรลุเป้าหมายที่คุณอยากจะได้ก็จะสมหวังนั่นเองโอเคนะอันนี้สำหรับคนกองที่1นะคะทีนี้มาดูคนกองที่2บ้างมาดูคนกองที่2บ้างคนกองที่2คุณได้อะไรมาเอ่ยใบแรกคุณได้ว้าวคุณได้ Queen of Wands มานะแล้วก็ใบที่2คุณว้าวคุณได้ Four of Wands มานะคะว้าวแล้วก็อ้าวทำไมใบที่3คุณได้ The Death มาโอเคไหม The Death คืออะไรเอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะขอแองจี้เปิดไพ่ขยาย The Death หน่อยนะแองจี้อยากจะรู้ The Death นั่นน่ะสิ ไพ่แนะนำว่า โอ้แองจี้ไม่รู้ว่าคุณคนที่เลือกกองที่2เนี่ยไพ่เรื่องความรักชัดเจนมากเลยนะคะ คุณกำลังมุ่งหวังอะไรอยู่แองจี้ไม่รู้นะ แต่แองจี้บอกว่าถ้าคุณอยากจะสมหวังในสิ่งที่คุณอยากจะได้นะคะ คุณจะต้อง บริหารเรื่องครอบครัวให้เป็น แล้วก็ไป จบเรื่องความรัก ตรงนี้ เอาใหม่ขอเพิ่ม อยากจะได้ ขออีกใบหนึ่ง จบยังไงคะเรื่องความรักเนี่ย โอเคเข้าใจละ โอเค ก็เอาทีละเรื่องก่อนนะคะ เราเปิดไพ่ขยาย The Death มานะ ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังเนี่ยนะคะ ไพ่บอกว่าคุณต้องจัดสรรบริหารให้เป็นนะคะ คุณต้องจัดสรรงาน บริหารงาน บริหารคน มันอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คือว่าคุณต้องจัดสรรความรักในครอบครัวให้ลงตัว หรือความรักที่มีต่อคนรักให้ลงตัว อย่าเอาแต่ใจตัวเอง อย่า เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็พูดจา ไม่ดีใส่กันแรงใส่กันอะไรประมาณนี้นะคะ การที่ทำแบบนั้นน่ะมันจะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ไปไม่สู่เป้าหมายหรือสิ่งที่คุณมุ่งหวังได้ อันนี้พูดถึงเรื่องความรักนะ แล้วก็ทีนี้ก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการงาน เขาก็บอกว่าให้คุณจัดสรรอย่าให้เรื่องความรักเนี่ยเข้ามาเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องความรักกับคู่ของคุณอะไรใดๆก็ตาม แต่ต้องแยกเรื่องให้ออกว่านี่คืองาน นี่คือครอบครัว นี่คือความรัก คือแยกให้ออก อย่าปนกัน งานก็คืองาน รักก็คือรัก ดังนั้นแล้วเป้าหมายของคุณก็จะ บรรลุ อันนี้คือพูดถึงเรื่องการงานนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือคำแนะนำของคนที่เลือกกองที่2นะมาดูสำหรับคนที่เลือกกองที่3บ้างล่ะ ว้าว คุณได้ Nine of Pentacles มานะคะ แล้วคุณก็ได้ The World ว้าว ดีจังเลย แล้วคุณก็ได้ The Strength มานะ ว้าว ไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากจะบรรลุเป้าหมายหรือสมหวังกับสิ่งที่คุณอยากจะได้เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักนะคะ เอาทีละประเด็นก่อนนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคุณอยากจะสมหวังกับสิ่งที่คุณอยากจะได้ คุณจะต้องพยายามเพิ่มมูลค่าให้กับ บริษัทของคุณ ให้กับงานของคุณ ให้กับสินค้าของคุณนะคะทำให้มันมีมูลค่ามากขึ้น เพิ่มมูลค่าให้มันนะคะ ถ้ามันเป็นสินค้าที่ยังดูแบบนี้อยู่ ไปทำยังไงก็ได้ที่เขาเรียกว่า add value เข้าไปนะคะ ให้มันดูแบบแพงขึ้น มีศักยภาพมากขึ้น ดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นสินค้านะ ถ้าเป็นเนื้องานของคุณ คือคุณอาจจะต้องทำตัวเองให้ดูเหมือนทำงานเก่งขึ้น เพิ่มศักยภาพของตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ worldwide ให้มากที่สุดก็คือหมายความว่าออกไปให้มัน แพร่ ขยาย อาจจะเป็นเรื่องของการโปรโมท อาจจะเป็นเรื่องของการเปิดตลาด อาจจะเป็นเรื่องของ connection อะไรประมาณนี้นะ ที่คุณจะต้องไม่ได้อยู่แค่จุดนี้ละ คุณจะต้องไปมากขึ้น คุณจะต้องอดทนแล้วก็แข็งแกร่งให้มากค่ะ อย่าไม่ว่าสภาวะจิตใจก็ดี หรือเรื่องของการงานก็ดี คุณต้องลุยต้องลงแรงเยอะขึ้น ใจก็ต้องแข็งขึ้น แน่นขึ้น อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะ อันนี้พูดถึงเรื่องงานนะ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักบ้างนะคะ เป็นเรื่องความรักนะคะ ไพ่แนะนำเลยค่ะว่าให้สวยๆเลิศๆไว้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ แต่ว่าไพ่บอกว่า ให้คุณแบบทำตัวให้มีค่ามากที่สุดนะคะ แล้วก็อดทน คำว่ามีค่ามากที่สุดก็คือ เข้าใจไหมอย่างบางคนน่ะ คือกลัวว่าคนรักไม่รักจนแบบว่า ไม่เป็นตัวเอง แล้วก็ไปคอยตามเขา ไปคอยวุ่นวาย หรือว่าไปคอยอะไรที่แบบเจ้ากี้จะกลัวเขาไม่รักอ่ะ ตามไปทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือไพ่บอกว่าไม่ต้องเลยค่ะ มาทำตัวเองให้มีคุณค่าดีกว่า อยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่ของตัวเอง คืออยู่ที่ตัวเอง แล้วก็ ไปแต่งตัวให้ดีขึ้นไหม ไปออกกำลังกายไหม ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหม ทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ ทำให้ตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ตัวเองแบบอยู่กับตัวเองได้ ไม่ต้องไปง้อใครอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ให้ตัวเองมีครบสมบูรณ์ในคนเดียว ตอนนี้ไพ่กำลังบอกคุณว่าหลายๆคนที่กำลังมุ่งเรื่องความรักแล้วมัวแต่ไปโฟกัสอีกฝั่งตรงข้ามกลัวเขาไม่รักมัวแต่เอาใจเขาดังนั้นไพ่บอกว่าไม่ต้องค่ะกลับมารักตัวเองได้เลยกลับมาดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพความรู้สติปัญญาอะไรก็ตามแต่ไพ่บอกว่ายิ่งคุณทำให้ตัวเองมากเท่าไหร่นั่นแหละความรักของคุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จโอเคไหมสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้กับความรักก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะมาดูกองสุดท้ายนะกองสุดท้าย คุณได้ Four of Cups มานะแล้วคุณก็ได้ Six of Swords แล้วคุณก็ได้ Six of Pentacles คนที่เลือกกองนี้เนี่ยไพ่แนะนำว่าอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวอย่าทำตัว เฉื่อยแฉะ นะคะไพ่อยากให้คุณกระตือรือร้นมีโอกาสอะไรเข้ามาก็ฉวยก็คว้าไว้นะคะอย่าเลือกเยอะอย่าเรื่องมากหรือแบบเอาไว้ก่อนผัดวันประกันพรุ่งเพราะเห็นมากเลยว่าคุณเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งนะคะเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเอาไว้ก่อนแบบนี้ก็ได้หรอกยังโอเคอยู่อะไรเงี้ย ไปเรื่อยๆไม่ได้ ใช้จ่ายก็ใช้จ่ายไปเรื่อยไม่ได้คิดถึงว่าแล้วเราจะสร้างยังไงเราจะทำยังไงมีแต่จ่ายมีแต่ออกไปแล้วก็ปล่อยตัวเองเรื่อยเฉื่อยแฉะไปเรื่อยไพ่บอกว่าทำอย่างนี้รับรองไม่สมหวังแน่ๆเพราะฉะนั้นต้องทำตรงข้ามทั้งหมดเลยนะคะมีโอกาสมารีบคว้าอย่าปล่อยอะไรอย่าผัดวันประกันพรุ่งทำเดี๋ยวนี้เลยการมีจิตใจช่วยเหลือคนอื่นน่ะเป็นสิ่งที่ดีแต่คุณต้องช่วยเหลือตัวเองซะก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องหันมาดูแลตัวเองด้วยไม่ใช่มีอะไรมาก็ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้แต่ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองเลยนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับไพ่ใบที่4เนี่ยลุกขึ้นมาทำเริ่มคิดเริ่มทำรีบคว้ารีบฉวยนะนี่คือไพ่แนะนำคุณมาประมาณนี้นะคะอ่ะถ้าใครชอบการดูไพ่แบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ กดติดตามไว้กดกระดิ่งนะคะแล้วจะได้ไม่พลาดการดูไพ่ดีๆอีกหลายๆเรื่องเลยนะคะอย่าลืมนะว่าการดูไพ่ก็คือดูเป็น guideline นะจ๊ะอย่าเชื่อไพ่ทุกสิ่งอย่างนะการที่ชีวิตของคุณจะดีหรือไม่ดีฟังหูไว้หูฟัง guideline จากไพ่แล้วเอาไปขบไปคิดดูนะคะแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะลงมือทำยังไงนะเพราะชีวิตของคุณจะดีหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณเองวันนี้เองจี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ